ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ ผมขอให้มีผู้ผู้ที่กดไลค์ก็พอนะผมไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่คนคนกดไลค์หนึ่งคนนะแล้วก็คนกดติดตามให้คนนะครับผมจะมีแรงบันดาลใจในการสร้าง YouTube ให้เลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาเริ่มแล้วนะ ตอนนี้คือเราก็มาเริ่มแล้วนะครับ มาเริ่มกันนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หืม เออ เออ
I will ensure the Yagami name lives on.
เดี๋ยวชิงเวก็ได้นะครับผม ที่อื่นไม่มีคนเยอะมากเลยนะครับผมเลยมาโดดชิงเวนะ เพราะว่ามันไม่มีที่เดิน อืม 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 อืม
I will ensure the Yagami name lives on.
ทำไมผมยิงตายเขาไม่ตายอ่ะทุกคน ทำไมผมยิงตายแต่เขาไม่ตายอ่ะทุกคน เดินหนีก่อนนะ เดินสอยลง
Double kill.
วันนี้นะครับผม ที่ผมเกือบตายแล้วนะ คือตอนมันมาหลายหลังผมอะผมพยายามยิงซะเต็มเปี้ยงเลยนะ ผมอยากพยายามทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ผมขอให้ทุกคนมาช่วยติดตามของผมสักหนึ่งคนจะได้ไหมครับ ผมขอร้องหน่อยนะครับผมขอแค่คนเดียวนะครับ ผมขอแค่คนเดียวครับผมไม่เคย มีผู้ติดตามเลยอ่ะอันนี้มันคลิป ครั้งแรกที่ผมได้ลงคลิปนะ ผมไม่เคย ได้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมลงคลิปอาจจะช่วยติดตามผมไม่ได้เลยเหรอครับ ครั้งแรกที่ผมติดตามคลิปนะ ที่ผมทำคลิปอ่ะ นี่คือครั้งแรกที่ผมทำคลิปอ่ะไม่ค่อยมีคนติดตามผมเลยนะ ที่เหลือคนกดไลค์แค่สามคนเองอ่ะอันนี้คือคลิปของผม ผมเพิ่งสร้างได้ใหม่เองนะครับได้ไม่นานเองนะ ช่วยผมหน่อยไม่ได้หรอครับ ผมขอแค่อย่างเดียว มีคนติดตามผมก็พอครับผมจะ จะมา ทำคลิปให้ทุกคนดูอีกนะครับ ผมขอให้แค่ผมมีผู้ติดตามก็พอ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูทุกวันนะครับ มีคนยิงผมกันนะ โอเค ผมตายแล้วนะครับ ลองดูกันว่าเราจะบวกเท่าไหร่กันนะ บวกสามสิบเก้านะครับ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูกันใหม่นะครับ ขอ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย